279 ดูกระภิกษุทั้งหลาย บรรดาองค์ทั้งเจ็ดนั้น สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นประธาน ก็สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นประธานอย่างไร คือ เมื่อมีสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาวายามะ สัมมาสติจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาสติ สัมมาสมาธิจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาสมาธิ สัมมาญาณะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาญาณะ สัมมาวิมุตติจึงพอเหมาะได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการนี้แล พระเสขะผู้ประกอบด้วยองค์8จึงเป็นพระอรหันต์ประกอบด้วยองค์10 280 ดูกระภิกษุทั้งหลาย บรรดาองค์ทั้งเจ็ดนั้น สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นประธาน ก็สัมมาทิฏฐิย่อมเป็นประธานอย่างไร คือ ผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาทิฏฐิได้ ทั้งอกุศลธรรมลามกเป็นอเนกบรรดามี เพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัยนั้น ก็เป็นอันผู้มีสัมมาทิฏฐิสลัดได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ เพราะสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัย ผู้มีสัมมาสังกัปปะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาสังกัปปะได้ ผู้มีสัมมาวาจาย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาวาจาได้ ผู้มีสัมมากัมมันตะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉากัมมันตะได้ ผู้มีสัมมาอาชีวะย่อมเป็นอันสลัดสัมมาอาชีวะได้ ผู้มีสัมมาวายามะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาวายามะได้ ผู้มีสัมมาสติย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาสติได้ ผู้มีสัมมาสมาธิย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาสมาธิได้ ผู้มีสัมมาญาณะย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาญาณะได้ ผู้มีสัมมาวิมุตติย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาวิมุตติได้ ทั้งอกุศลธรรมลามกเป็นอเนกบรรดามี เพราะมิจฉาวิมุตติเป็นปัจจัยนั้น ก็เป็นอันผู้มีสัมมาวิมุตติสลัดได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ เพราะสัมมาวิมุตติเป็นปัจจัย ดูกระภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการนี้แล จึงเป็นธรรมฝ่ายกุศล20ฝ่ายอกุศล20ชื่อธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะอันเราให้เป็นไปแล้ว สมณะหรือพราหมณ์หรือเทวดาหรือมารหรือพรหมหรือใครใดๆในโลกจะให้เป็นไปไม่ได้ 281 ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่งพึงสำคัญที่จะติเตียนคัดค้านธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะนี้ การกล่าวก่อนและการกล่าวตามกัน10ประการอันชอบด้วยเหตุของสมณะหรือพราหมณ์ผู้นั้นย่อมถึงฐานะน่าตำหนิในปัจจุบันเทียว ถ้าใครติเตียนสัมมาทิฏฐิเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีทิฏฐิผิด ถ้าใครติเตียนสัมมาสังกัปปะ เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีสังกัปปะผิด ถ้าใครติเตียนสัมมาวาจาเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีวาจาผิด ถ้าใครติเตียนสัมมากัมมันตะเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีการงานผิด ถ้าใครติเตียนสัมมาอาชีวะเขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีอาชีวะผิด ถ้าใครติเตียนสัมมาวายามะ เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีความพยายามผิด ถ้าใครติเตียนสัมมาสติ เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีสติผิด ถ้าใครติเตียนสัมมาสมาธิ เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีสมาธิผิด ถ้าใครติเตียนสัมมาญาณะ เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีญาณผิด ถ้าใครติเตียนสัมมาวิมุตติ เขาก็ต้องบูชาสรรเสริญท่านสมณพราหมณ์ผู้มีวิมุตติผิด ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่ง พึงสำคัญที่จะติเตียน คัดค้านธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะนี้ การกล่าวก่อนและการกล่าวตามกัน10ประการอันชอบด้วยเหตุของสมณะ หรือพราหมณ์พวกนั้นย่อมถึงฐานะน่าตำหนิในปัจจุบันเทียว ดูกระภิกษุทั้งหลาย แม้พวกอัสสะและพวกพัญญะ ชาวอุกกละชนบท ซึ่งเป็นอเหตุกวาทะ อกิริยวาทะ นัตถิกวาทะ ก็ยังสำคัญที่จะไม่ติเตียน ไม่คัดค้านธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะ นั่นเพราะเหตุไร เพราะกลัวถูกนินทา ถูกว่าร้าย และถูกก่อความ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระภาสิทธินี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นต่างชื่นชมยินดีพระภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคแล จบ มหาจัตตารีสกสูตร ผู้มีสัมมาทิฏฐิที่แท้จะรู้ว่าแม้กรรมกริยาทางกายของการทานการให้ก็เป็นบุญเป็นความดีแล้วเป็นกุศลอย่างยิ่งแล้วยิ่งใจสะอาดด้วยการสละให้อย่างจริงใจจริงจังด้วยแล้วจะพรั่งพร้อมกายวาจาใจเป็นเอกเป็นเอโกธัมโมเป็นเอกภาพ บทที่หนึ่ง สัมมาอริยมรรคองค์ที่หนึ่ง สัมมาอริยมรรคองค์ที่หนึ่งรู้จักกันโดยทั่วไปในชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ แต่ในมหาจัตตารีสกสูตรพระพุทธองค์ทรงกล่าวมิจฉาทิฏฐิ10ไว้อย่างชัดเจนด้วย ดังนั้นในบทที่หนึ่งนี้จึงจะกล่าวมิจฉาทิฏฐิ10พร้อมไปกับสัมมาทิฏฐิ10ตามแนวเนื้อหาข้อ254ถึง257ของพระสูตร ส่วนสาสวะดังจะแบ่งหมวดหมู่ไว้เป็น3ส่วนดังนี้ 1.1 ว่าด้วยการรู้ผิดรู้ถูกซึ่งจะแบ่งออกเป็น4หมวดใหญ่ๆ 1.2 ว่าด้วยการปริวัติหมุนรอบเชิงซ้อนของทานซึ่งแบ่งออกเป็น2หมวดใหญ่ๆ 1.3 ว่าด้วยการรู้ดีรู้ชอบซึ่งแบ่งออกเป็น6หมวดใหญ่ๆถึงขั้นเกิดปัญญาอันเป็นผลของการรู้สัมมาทิฏฐิขั้นสาสวะ ส่วนสัมมาทิฏฐิของพระอริยะที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มรรคนั้นจะกล่าวถึงอย่างละเอียดในบทที่3 1.1 การรู้ผิดรู้ถูก ส่วนที่ว่าด้วยการรู้ผิดรู้ถูกนี้คือส่วนที่จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับมิจฉาทิฏฐิ10และสัมมาทิฏฐิ10ดังรายละเอียดตามพระสูตรดังนี้ มิจฉาทิฏฐิ10 ในมหาจัตตารีสกสูตรข้อ 255 พระพุทธองค์กล่าวเรื่องมิจฉาทิฏฐิว่าคือความเห็น10ประการดังหัวข้อต่อไปนี้ 1. ทานที่ให้แล้วไม่มีผล ภาษาบาลีว่า นัตถิทินนัง 2. ยันพิธีที่บูชาแล้วไม่มีผล ภาษาบาลีว่า นัตถิยิฏฐัง 3. สังเวยที่บวงสรวงแล้วไม่มีผล ภาษาบาลีว่า นัตถิหุตตัง 4. ผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วไม่มี ภาษาบาลีว่า นัตถิสุกตะทุกตานังกัมมานังพลังวิปากโก 5. โลกนี้ไม่มี ภาษาบาลีว่า นัตถิอยังโลโก 6. โลกหน้าไม่มี ภาษาบาลีว่า นัตถิปโรโลโก 7. มารดาไม่มี ภาษาบาลีว่า นัตถิมาตา 8. บิดาไม่มี ภาษาบาลีว่า นัตถิปิตา 9. สัตว์ที่เป็นโอปปาติกะไม่มี ภาษาบาลีว่า นัตถิสัตตาโอปปาติกา 10. สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้ดำเนินชอบ ปฏิบัติชอบ ซึ่งประกาศโลกนี้โลกหน้าให้แจ่มแจ้ง เพราะรู้ยิ่งด้วยตนเองในโลกไม่มี ภาษาบาลีว่า นัตถิโลเก สมณพราหมณา สัมมัคคตา สัมมาปฏิปันนา เย อิมันจะ โลกัง ปรัญจะ โลกัง สยังอภิญญา สัจฉิกัตตวา ปเวเทนตีติ สัมมาทิฏฐิ10ในมหาจัตตารีสกสูตร เมื่อพระพุทธองค์ทรงกล่าวถึงสัมมาทิฏฐินั้น ทรงกล่าวเป็นสองอย่าง ดังข้อความในพระไตรปิฎกว่า เรากล่าวสัมมาทิฏฐิเป็นสองอย่าง คือ สัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์อย่างหนึ่ง สัมมาทิฏฐิของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ ที่เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรคอย่างหนึ่ง ในระดับต้นเราจะศึกษาสัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญมีผลแก่ขันธ์กันก่อน สัมมาทิฏฐิส่วนนี้ก็มี10ข้อเช่นเดียวกับมิจฉาทิฏฐิ10ที่กล่าวมาแล้ว คือ 1. ทานที่ให้แล้วมีผล ภาษาบาลีว่า อัตถิทินนัง 2. ยันพิธีที่บูชาแล้วมีผล ภาษาบาลีว่า อัตถิยิฏฐัง 3. สังเวยที่บวงสรวงแล้วมีผล ภาษาบาลีว่า อัตถิหุตัง 4. ผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วมีอยู่ ภาษาบาลีว่า อัตถิสุกตะทุกตานัง กัมมานังพลังวิปากโก 5. โลกนี้มี ภาษาบาลีว่า อัตถิอยังโลโก 6. โลกหน้ามี ภาษาบาลีว่า อัตถิปโรโลโก 7. มารดามี ภาษาบาลีว่า อัตถิมาตา 8. บิดามี ภาษาบาลีว่า อัตถิปิตา 9. สัตว์ที่เป็นโอปปาติกะมี ภาษาบาลีว่า อัตถิสัตตาโอปปาติกา 10. สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้ดำเนินชอบ ปฏิบัติชอบ ซึ่งประกาศโลกนี้โลกหน้าให้แจ่มแจ้ง เพราะรู้ยิ่งด้วยตนเองในโลกมีอยู่ ภาษาบาลีว่า อัตถิโลเก สมณพรามนา สัมมคตา สัมมาปฏิปันนา เยอิมันจะโลกัง ปรัญจะโลกัง สยังอภิญญา สัจฉิกัตตวา ปเวเทนตีติ 1.1 เพื่อความสะดวกในการพิจารณาวิเคราะห์ การจัดมิจฉาทิฏฐิ10และสัมมาทิฏฐิ10ออกเป็น4หมวด จะเหมาะสมสำหรับให้ความกระจ่างกับผู้เริ่มศึกษามากขึ้นในส่วนนี้ จึงจะแบ่งคำอธิบายออกเป็น4หมวดใหญ่ๆ คือ